ที่ SCG เราเชื่อในการสร้างอนาคต อนาคตที่ธุรกิจและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เดินควบคู่ไปกับการสร้างสรรค์นวัตกรรม ด้วยความร่วมมือกับ AIS ผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลชั้นนำ สู่การสร้างนวัตกรรมระบบขนส่งยานยนต์ไร้คนขับอัจฉริยะ ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี 5G ที่จะมาช่วยพลิกโฉมอุตสาหกรรมในประเทศไทยให้ก้าวไปอีกขั้น การรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์และการประมวลผลที่แม่นยำผ่านเครือข่าย 5G ทำให้รถบรรทุกเครื่องยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับ ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นตามทิศทางและแผนงานที่กำหนด ทุกความเคลื่อนไหวสามารถติดตามและใช้ประกอบการตัดสินใจให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้วยระบบการจัดการขนส่งอัจฉริยะหรือ Intelligent Dispatching System การทำเหมืองจะปลอดภัยขึ้น ทันสมัยขึ้น และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม โซลูชันระบบขนส่งอัตโนมัตินี้จะช่วยลดความเสี่ยงในการทำงาน ช่วยยกระดับให้เกิดความราบรื่นในการดำเนินงาน และพร้อมต่อยอดเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในอนาคต เทคโนโลยี 5G จาก AIS หัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์นวัตกรรมนี้ให้เกิดขึ้นได้ 5G คือเทคโนโลยีที่มีความเร็วสูง ความหน่วงต่ำ ครอบคลุมพื้นที่กว้าง และสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในภูมิประเทศที่ท้าทาย เหนือกว่าเครือข่ายอื่นที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ AIS 5G ทำให้เกิดระบบการควบคุมอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ช่วยให้สามารถควบคุม ตรวจสอบ และดำเนินการได้แบบเรียลไทม์ ทำให้ต้นทุนเชื้อเพลิงลดลงถึง 75% ลดการปล่อยคาร์บอนได้ 35% และเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานขึ้น 20% เพิ่มศักยภาพสู่มาตรฐานการบริหารจัดการให้ปลอดภัยมากขึ้น ชาญฉลาด และมีความยั่งยืน SCG และ AIS ร่วมสร้างอนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยั่งยืนไปด้วยกัน